สวัสดีค่ะ เบียร์นามนัสไกรค่ะค่ะมิสแกรนด์พระนครศรีอยุธยาค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะเนี่ย
วันนี้มาเชียร์เพื่อนค่ะ วันนี้อยู่ที่งานมิสแกรนด์สงขลาค่ะ
คุณคิดยังไงกับมิสแกรนด์ X การเมือง
สำหรับเบียร์นะคะคิดยังไงกับมิสแกรนด์xการเมืองเบียร์ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้อย่างที่ทุกคนเห็นว่าการเมืองบ้านเรามันไม่ได้ดีเลยใช่ไหมก็ถ้าสมมติว่านางงามของเราเนี่ยก็เป็นนางงามที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็ถ้าเราเอามารวมกันอย่างเงี้ยเบียร์ว่ากระแสด้านเนี้ยก็จะดีขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้การเมืองเขาได้รับรู้บ้างว่าสิ่งที่เขาทำตอนนี้มันไม่ได้แบบมันไม่ได้ดีขึ้นเลย7 ปีที่ผ่านมามันไม่ได้ดีขึ้นเลย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราก็ต้องไปปราศรัยแล้วก็บอกกับเขานะคะ ให้เขาได้รับรู้ค่ะว่าเขาควรที่จะพัฒนาแก้ไขอะไรยังไงบ้าง
ฝากให้แฟนๆช่วยเชียร์เราหน่อย
ค่ะก็ฝากพี่ๆนางงาม <laughs> ฝากพี่ๆแม่ๆทุกคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เบียร์ด้วยนะคะมิสแกรนด์พระนครศรีอยุธยาปีนี้บอกเลยว่าไม่ได้มาเล่นๆนะคะ ทุกอย่างพร้อมมากค่ะ พร้อมมง ค่ะขอบคุณค่ะ